โอเคก็สวัสดีนะครับผมนะวันนี้จะมาเล่นเกม Fortune Ox หรือวัวโชคลาภนะครับผมนะของค่าย PG เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่แดนบวกอยู่นะผมเวลาผมเล่นเกมอะไรผมก็ ผมจะจำอยู่ว่าเกมนี้ผมเล่นแล้วอยู่แดนบวกเกมนี้คือเกมหมาอะไรเงี้ยผมจะจำแม่นเลยพวกเกมหมาๆนะ เกมนี้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว มันต้องเบ็ดเพลงอ่ะมันถึงจะเห็นกำไรอ่ะ อืม อ่าเบ็ดร้อยแล้วกันนะครับเพราะถ้าซองแดงเต็มแผงก็หมื่นหนึ่งนะ แล้วก็อย่าหวังเยอะครับ ต้องลุ้นให้วัวมันโดดนะครับ โอ้โห ถ้าทองมาสองแถวเนี้ยเมื่อกี้ รู้เรื่องนะ เกมนี้วายแพงสุดนะครับ ลองมาก็เป็นใน ในทองนะ ไอ้ก้อนทอง เฮ้ย ซองดงซองแดงเลยไม่จ่ายเลยเหรอ โดดดิ แน่มีหลอกมีหลอก ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ไอ้กล่องทองน่ะเต็มแผงก็ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ถุงทองน่ะเยอะกว่าป่ะไอ้ถุงทองถ้าเต็มแผงมันสองร้อยเท่า ผมว่าไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ทองมาก่อน เอาทองมาก่อนตอนเนี้ย หืม โอ้โห อันนี้ห้าเท่า เต็มแผงก็ห้าร้อยเท่าโอเค เข้าใจละ โอ้โหทองไม่จ่ายเลยเหรอถามจริง ทองมาจ่ายคูณสิบนะเกมเนี้ยมันไม่เหมือนเกมไอ้พวกเกมหนูนะเกมหนูมันยี่สิบเท่าถ้าเป็นทองอ่ะเอ้ยถ้าเป็นอักษรจีนอ่ะ มันคล้ายๆกัน เกมตระกูลฟอร์จูนเนี่ยมันออกมาแบบ เรียกว่าอะไรอะ ปีละเกมนะ ปีนี้เป็นปีอะไร ออกเกมฟอร์จูนนั้นฟอร์จูนนี้มา แต่ผมก็ยังแบบชอบเล่นวัวมากสุดนะ โดดสิ เออคนโดดได้แล้วแม่มา อุ้ยเต็มแผงหมื่นหนึ่งหนีเลยเต็มแผงหมื่นหนึ่งหนีเลย โอ้โหยังวะ มา โอ้ตัวนี้ยาผ่านไปเลยอย่าจ่ายอย่าจ่ายโอเคไปไป นี่แหละขอเต็มแผงขอเต็มแผงขอเต็มแผง โอเคจบรู้เรื่องโอ้โห รู้เรื่องครับอย่างนี้ นี่ ตอนแรกว่าจะแบบ ถ้าเหลือแบบพันหนึ่งอะกะว่าว่า เอาเบ็ดห้าร้อยสองทีวัดไปเลย เผื่อทองมาก็ฟื้นขึ้นมาทุนเหมือนเดิมห้าพันเข้าใจปะ ไม่เป็นไรอันนี้มันแบบซองแดงมาแบบ ตบหน้าแล้วละตอนนี้ โอ้โหไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ เพราะว่ากำไรเรามาเรากำไรมาหกพันสี่แล้วนะ โอ้โหไม่ถอนละไม่อยู่แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้ ผมเมานิดหน่อยครับตอนนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ